สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ User Profile นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการแบ่งบัญชีผู้ใช้ของ ActivPanel นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะฮะ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ข้อมูลที่อยู่ในบัญชีแต่ละบัญชีก่อนเลยนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมไปที่ Logger นะครับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ในบัญชี Owner ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ รวมถึงในส่วนของไฟล์นะครับ ที่เป็นไฟล์ข้อมูลของ Owner นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราสลับมาที่โปรไฟล์อีกโปรไฟล์หนึ่งครับ ซึ่งเป็นโปรไฟล์ ETD 1 นะครับ ที่ผมสร้างไว้นะครับ ผมก็สามารถใส่password ที่ผมตั้งไว้ได้นะครับ ถัดมาครับก็เราก็จะมาดูในส่วนของ Logger นะครับแอปพลิเคชันที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็จะมีความแตกต่างกัน เพราะว่าจะมีการแบ่งสัดส่วนของข้อมูลที่แยกบัญชีกันนะครับ รวมถึงไฟล์ที่อยู่ในตัวเครื่องของโปรไฟล์ครับ ก็จะแบ่งแยกกันนะครับ internal storage นะครับ ทีนี้เราก็จะมีข้อมูลที่แบ่งแยกกันเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ